วันนี้ดูแลสองเชือกแล้วครับ เลยไม่ค่อยจะมีเวลาไปเที่ยวบ้านบัวบานเท่าไหร่ครับวันนี้ต้องขออภัย สำหรับ FC ด้วยนะครับ จะเดินไปไหนอ่ะมานี่ มา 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 วันนี้ฝนตกปล่อยๆครับ ยังไม่ตกแรงเท่าไหร่ครับ ยังไม่ตกหนักเขาเรียกว่าตกหนัก ฮะ จะเดินไปไหนอ่ะ มานี่ไปกินหญ้าคนอื่นเขาทำไม มานี่ ฮะ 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 เดี๋ยวเขาก็ว่าหรอก ได้กินตัวผู้ไม่ได้เลยเดินเข้าไปหาเลยเนาะ ฮะ ทำไม่เจ็บนี่ไม่ได้เลี้ยงนานแล้วครับ หัวละ เจน่า มา ครับ เจ้า ไปกินอะไร กินอ๋อโห เดินไปกินไปเรื่อยๆกว่าถึงที่ล่างก็ อิ่มมากขึ้นครับ ส่วนยาเอามาให้นะครับ ตอนนี้อ้อยยังติดปากอยู่เลย อ๋อกินเลยลำใบไม่กินเหรอใบก็กินด้วย นี่ อ๋อกินหญ้าที่เขาตัดไว้ สบายเลย แม่เจี๊ยบ สูงใหญ่ครับหลังจากไปแข่งงานมาก็มีรอยสักอยู่กลางหน้าผากครับ กลางหน้าครับ แต่ไม่รู้ว่าเอาอะไรเขียนครับคนเขียนนี้ผมก็ไม่ทราบครับว่าใครเขียน ตั้งใจเขียนกว่านี้ก็ไม่ได้โอ้โห ครับ ถ้าผมร่างกายได้ดีผมจะเขียนในสวยกว่านี้ครับเป็นศิลป์กว่านี้เอาศิลปะ อุ้ยศิลปะครับ ก็กินไปเรื่อยๆครับแม่เจี๊ยบก็ถึงที่ล่ามก็คงอิ่ม พอสมควรแล้วครับแล้วก็มีหญ้าให้กินอีกครับ เอาหญ้าไปให้ไว้เมื่อกี้ หลังจากที่พาแม่เจี๊ยบมาล่ามแล้วก็ รีบไปดูศรีจันทร์ด้วยครับ อ๋อกินชอบหญ้านี้กินง่ายด้วยเหรอ ยังไม่ได้ใส่ sound effect ครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งครับ มันเป็นแอปฟรีครับไม่ใช่แอปเสียตังค์ก็เลยไม่มี sound effect ตอนนี้กำลังเล่ากินหญ้า ดึงกินหญ้า อย่างอะไรครับ ก็ถึงที่ปลูกก็นานพอสมควรแล้วครับ ผมว่าเนี่ย อ๋อหญ้านะก็กินดีเหมือนกันนะครับ มันจะต้นยาวๆหน่อย ขึ้นหน่อยนิดนึง เขาเรียกว่าหญ้าต้นไหนไม่ทราบครับ นี่นะครับ โอ้โหเสียงดินกวดกวดกวดเลยครับ น้องดิวไม่อยู่ครับน้องดิวไปบ้านย่าก็เลยต้องมาดูแลสองเชือกครับวันนี้ ก็เลยยังไม่ ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมโมบายเท่าไหร่ครับ สงสัยว่าจะเป็นตอนเย็นหรือเปล่า ครับ เพราะว่าฝนตกด้วยครับตอนนี้ แม่เจี๊ยบกินหญ้าอยู่ครับกินหญ้าสบายเลย ไม่คิดถึงลูกเหรอเดี๋ยววันหลังเดี๋ยว ทำเองเชือกคอผูกคอไปด้วยกันเลยไปเลี้ยงด้วยกันเลยวันหลัง ให้บรรยากาศดีกว่านี้ก่อน ทำเชือกก็ไม่นานหรอกประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง <laughs> ทำไม่ค่อยเป็นครับ เพิ่งหัดทำ ก็คิดว่าทำได้ครับยังไม่เคยทำอ่ะแต่คิดว่าทำได้ครับต้องหัดทำอ่ะ คนเราถ้าไม่หัดก็ ไม่รู้ครับ มันต้องคนเรา เริ่มแรกมันต้อง ลองผิดลองถูกกันบ้างครับ เพื่อที่จะได้เป็นไม่ใช่ว่าเกิดมาเป็นทุกอย่างเลยครับ ต้องลองผิดลองถูกบ้างครับ มีแฟนว่าจะไปหัดทำแหวน กับ แหวนหางช้างอยู่ครับ หัด ทำเป็นแค่ปอกห้าครับ ทำเป็นแค่หัวแหวนแค่นี้ ทำไม่สวยเลยครับก็เลยอยากไปหาคนเก่งๆมีแพลนนะครับแต่ ยังไม่ได้ไปครับ ต้องรอดูด้วยครับ แม่เจี๊ยบกินได้หญ้านะครับ ไม่ได้กินหญ้านี่นะครับ เจ้าของสวนครับ กินได้หญ้าสั้นๆนะครับ กินให้อิ่มน้ำสำราญเลยเจี๊ยบ เยอะอยู่ มันกว้าง เรามีกำลังกินเท่าไหร่ ถ้ายังกินดีๆเดี๋ยวไปเอาสี่จาน กินน้ำก่อนนะกินยา อ๋อ เดินแล้วมามา มา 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 มาแล้ว ทำอะไร มามา มาแล้วมา มา มา ต้องเดินเข้าออกไปหาถึงจะเดินมาถึงจะยอมเชื่อฟังมาก ชอบนี่อะไร รู้สึกว่าจะดื้อแล้วนะ มามา โอ้ฝนเริ่มตกหนักแล้วครับ ตกหนักขึ้นกว่าเดิมครับ ปกติปล่อยๆเป็นสะเก็ดเป็นเศษน้ำฝนนะละอองน้ำนี่เป็นเม็ดแล้วครับเริ่มเป็นเม็ดแล้วครับ กินใบไม้ไผ่ด้วยครับ ตอนเช้านี้กินน้ำก็ยังไม่กินเลยครับ แม่เจี๊ยบ เดี๋ยวอาบน้ำให้แล้วครับนี่ ให้กินน้ำเดินไปเฉยเริ่มกินหญ้ากินอะไร เถาวัลย์ สงสัยแกคงยังไม่อยู่ บรรยากาศอย่างนี้ครับ สูงครับนี่สูงเหมือนช้างสีดอครับ แม่เจี๊ยบ ของเรา อะไรเดินกินเดินกินสบายเนาะ กินกินเลยครับ สนุกนะเรา เรายากกินแล้วครับ หลังจากกินใบไผ่ก็กินหญ้าต่อครับ ขออภัยครับอาจจะสั่นเวลาเดินครับ เวลายืนก็ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ครับ พูดไม่ค่อยดังครับต้องขออภัยด้วยครับ FC บางคนก็บอกว่าพูดดังๆหน่อยผมพูดไม่ค่อยดังครับ เมื่อก่อนจะเป็นคนขี้อายและพูดไม่ค่อยเก่งด้วยครับ แต่ตอนนี้ก็เลิกอายแล้วครับรู้ตัวเองดีครับ ว่าตัวเองเป็นอย่างนี้จะอายไปทำไมอ่ะ ต้องขออภัย FC ที่บางคำที่พูด ไม่เพราะพูดไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยครับ อ๋อจะกินก็ไม่กิน เดี๋ยวใกล้ถึงที่ผูกครับเดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวว่าจะแวะไปเยี่ยมคุณตาทองใบอยู่ครับ วันนี้ควานเสือ จะไปถามคุณตาทองใบว่าควานเสือว่าอะไรผมบ้างครับ <laughs> คงไม่ว่าอะไรครับ จะสอบถามรายละเอียดผมครับ ผมได้ยินแต่ว่าเดินเหมือนคนเมาแต่ไม่เมา ถึงเมาแต่ก็เดินเหมือน เอ้ย ถึงไม่เมาแต่ก็เดินเหมือนคนเมา เขาว่าอย่างนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามดูครับ รายละเอียดของเขา ก็พูดกันหัวเราะกัน เดี๋ยวอาจจะมีคลิปด้วยครับ ครับ ต้องคอยรอติดตามชมกันนะครับ เจี๊ยบเดินไปไหนอ่ะ เดินเข้าป่าเหรอ เวลาเดินจะสั่นนิดนึงครับ อ๋อ เห็นต้นไม้อีก เห็นหญ้า ตรงนี้เขาเกี่ยวหญ้าให้วัวแล้วครับ นี่ดูรอยเกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวรอยตัด นี่รอยตัด ไม่ใช่รอยเครื่อง รอยเอามือตัด ตัดสูงเกิน เดี๋ยวพาแม่เจี๊ยบกินหญ้าไปล่ามเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาศรีจันทร์กินน้ำต่อ ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ครับ วันนี้ต้องดูแลสองเชือกครับคนเดียว ผมอยู่คนละที่ครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอกครับ แต่ต้องเข้าใจนะครับ เพราะผมร่างกายก็ไม่ดี ต้องไปเอาหญ้าให้ศรีจันทร์อีกครับ แต่ตัดไว้แล้วครับ แม่เจี๊ยบกินหญ้าเก่ง ศรีจันทร์กินหญ้าเก่งครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ กำลังหาหญ้ากินอยู่ครับ อ๋อ เขาเกี่ยวไว้หมดแล้ว ไม่ อันนี้เราเอาเครื่องตัดครับนี่ บริเวณนี้ มีหลายคนเขามาตัดหญ้าให้วัว เขามาตัดหญ้าให้วัวครับ ธรรมดาแหละ ฤดูนี้เป็นฤดูฝนหญ้าก็จะเยอะมากกว่าเดิมครับ ถ้าฤดูแล้งก็จะลำบากนิดนึง แต่ก็จะมีอ้อยมีสับปะรดมาช่วยอีกแรงนึงครับ ช่วยหญ้า เพราะหญ้ามันจะตายครับ ช่วงหน้าแล้งหญ้าจะตาย ถ้างั้นผมขอจบแค่นี้ครับ จบการถ่ายวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องพังศรีจันทร์คนสวยด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ